ครับฉัตรเพชรเกียรติทองยศครับ
วันนี้เราเจอใครเนี่ยเจอเนรมิต แทนทั้งคู่ไหม รู้ตัวกี่วัน
ก็ รู้ตัว อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งนะก็ซ้อมอยู่กันที่นู่นนะ ไอ้ที่จังหวัดอะไรนะ
นครพนมครับ
กี่วันนะ
ก็ซ้อมประมาณเดือนหนึ่งครับ
วันนี้3 คนเลยนะเราเป็นไงมวยเข่าหรือมวยบู๊หรือมวยฝีมือ
ไปครับ
เราอะมวยสไตล์ไหน
ไฟเตอร์ครับ
ไฟเตอร์นะน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็58ครับ
ปีนี้อายุ
21ครับ
ชกมาเท่าไหร่ได้มวย
ก็40 กว่าครั้ง
40 กว่าครั้งนะห้ามโกหกกันนะ3 ไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ก็ ชนะ2ไฟครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
113ครับ
วันนี้อะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่
15
คุ้มไหม
ก็คุมอยู่
กิโล
ก็5 โลครับ
เอาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อย วันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับผม
เต็มที่ ขอให้โชคดีครับ <laughs> ครับ
สวัสดีครับผม เนมิตลงมาไทยครับ
วันนี้เราเจอกับใครนะฉัตรเพชร
ฉัตรเพชรเกียรติทองยศครับ
ไม่เคยชกวันนี้ร้อยเท่าไหร่
115
ว่าเช้าเกินมา
เกิน 1.6 ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุย
ผ่านพอดี
ซ้อมอยู่กับ
ซ้อมกับสวัสดิ์แกะที่
กี่วันรอบนี้กี่วัน
ซ้อมมา3 เดือนครับ
ชกมวยมาตอนนี้รวมๆ
ประมาณ34 ครั้งแล้ว
3 ไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ชนะ2แพ้น็อก1
ล่าสุดชกร้อยไหร่
115
วันนี้ร้อย
115เหมือนกัน
คุมกิโล
คุมมา 4-5 โลเลย 3-4 โล 5 โล
เราก็เข่านะแล้วนุกกระบูนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคุณซี่
ก็ชาวนครศรีธรรมราชช่วยเชียร์นิมิตตุนต้องมาได้เลยครับ
โอเคขอชุดนี้นะบ้างไป